ไร่อ้อยแห่งเช่า เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง ลืมกลิ่นหอมครุง ลืมทุ่งทานตะวัน หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย Good morning, how are you today? ผมให้ทายตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือดวงอาทิตย์ตก <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ อันนี้โชว์ ดอกทานตะวันของเรานิดหนึ่งตอนนี้กำลังออกดอกแล้ว นะครับไม่รู้ทานตะวันยังไงแต่ว่าหันไปคนละทิศคนละทางเลย รู้สึกจะไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่ ทั้งหมดแถวตรง ขวาหัน ตาระเบียบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มองไกลๆทางโน้นมีคนอยู่อุ๊ย ก็ สวัสดีค่ะ โกะนะครับ คนสู้ชีวิต นะครับมาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วยังไม่ได้กลับประเทศนะครับ <laughs> มาจากเวียดนาม นะฮะวันนี้กลับมาอยู่กับน้าหนวดเหมือนเดิม กลับมาทางนี้ต่อ อันนี้ทุ่งทานตะวัน มาทางนี้ก็ป่าหม่อนเหมือนเดิม วันนี้น้าหนวดจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ รสชาติของหม่อนกับการให้น้ำ ข้อนี้สำคัญเป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยสอบถามน้าหนวดมาเยอะมาก นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติของหม่อนว่าเอ๊ะ ทำไมบางทีหม่อนเรามันเปรี้ยวอะไรประมาณนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนิดหนึ่งนะครับเป็น อย่าเรียกว่าเคล็ดลับเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีเคล็ดลับอยู่แล้ว เดี๋ยวน้าหนวดจะพาเพื่อนๆมาชิมหม่อนด้วยวันนี้ คือรสชาติของหม่อนเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้อร่อยเนี่ย เวลาเราจะกินหม่อนสักผลหนึ่งเดี๋ยว อันนี้กุลิโกะห่อไว้ นะ อันนี้ผลที่ไม่ห่อ เป็นผลตุ๊กตาผลใหญ่นะ แต่ว่านิ้วน้าหนวดใหญ่กว่า น้าหนวดเป็นคนนิ้วใหญ่นะ ใหญ่แต่นิ้วนะครับ ขาไม่ใหญ่ เดี๋ยวแกะนิดนึงก่อน มดก็เยอะนะฮะมดนี่เขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่า ของเรามันปลอดสารพิษ อ่ะ ผลนี้ยังสุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ ดูนะฮะ ลักษณะของหม่อนเนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ยเขาจะ เวลาเราจับมาเราดึงมาเนี่ยเขาจะไม่ช้ำไม่ช้ำแล้วก็ไม่เละติดมือนะครับ อีกผลหนึ่ง นะฮะผมให้ดู นะครับ นี่ แกะคนเดียวถ่ายคนเดียวมันจะยากหน่อยนึง เพื่อนๆสังเกตนะ โอ้โหผลใหญ่มาก ถุงกองไว้ก่อนเอา กล้องจะไม่ตรงกับ ดูโห5 ผลเต็มกำมือ เห็นไหมฮะสังเกตไหม ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคือ จะไม่มี สีม่วงๆสีดำๆติดมือหนวดเลย เพราะว่าเขาจะไม่เละ นะครับ และเดี๋ยวเรามาชิมกันรสชาติก่อน เห็นนะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ชิมหรอกแต่ว่าฟังเสียงเอา อันนี้คือคั่ว ที่ลงมา หวานมากนะผมบอกให้หวานไม่มีติดเปรี้ยวเลย ขนาดมีแดงๆติดมาด้วยก็ไม่เปรี้ยว หวานกำลังดีเลยฮะ หวานอร่อยมาก ผลที่3 4เหลือหน่อยนึงหน่อยนี้ มีมุมอย่างไร อร่อยมาก บอกตรงเลยนะครับว่าไม่มีติดเปรี้ยวแม้แต่นิดเดียว นะฮะ หลังจากกินให้ดูแล้วทีนี้ ไม่ได้กินให้ดูแต่กินให้ฟังแล้ว ทีนี้ผมจะบอกให้ว่าทำไมหม่อนถึงได้ มีลักษณะแห้ง นะ เพราะว่า งดน้ำอย่างที่ผมบอก หม่อนเนี่ย ก่อนเราเก็บนะฮะก่อนเราเก็บผลเนี่ย ถ้า สมมติว่าเราจะเก็บผลปุ๊บเนี่ย ให้เรางดน้ำก่อนเนี่ยประมาณสัก2 วัน นะฮะประมาณสัก2 วัน รสชาติของเขาเนี่ยจะหวานมากเหมือนเขาจะเก็บความหวานไปอยู่ในผลของเขา นะฮะ2 วัน 3 วันหยุดได้เลย เพราะว่าช่วงที่ เรายังไม่เก็บผลเนี่ย นะครับ ช่วงนั้นเราอัดน้ำเต็มที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้ำพวกนั้นน่ะมันพอ สามารถที่จะหล่อเลี้ยง หม่อนของเราเนี่ยไม่ให้ต้นเขาเฉาได้ในช่วงที่เรางดน้ำ นะครับ อันนี้มันเกิดมาจากความบังเอิญจริงๆนั่นแหละเกิดมาจากความบังเอิญว่าน้าหนวดเนี่ย งดน้ำนะครับแต่ไม่ใช่รอบนี้นะคือหลายรอบแล้วแหละ แต่ผมเนี่ยไม่ได้มาอธิบายให้หลายคนฟังก็หลายคนบอกว่า ไม่รู้ทำไมน้าหนวดหม่อนมันรู้สึกว่ารสชาติมันเปรี้ยวจัง นะผมก็เลยถามเรื่องการให้น้ำนี่แหละก็คือบางคนให้น้ำไปด้วยเก็บไปด้วยอะไรแบบเนี้ย นะซึ่งหม่อนเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่กินน้ำเก่งมาก นะครับจะเป็นพืชที่กินน้ำเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้ำอัดเข้าไปเยอะเท่าไหร่เนี่ย รสชาติของเขาเนี่ย มันจะไม่กลมกล่อมมันจะไม่หวานไม่แบบ ยังไงวะ มันจะ คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับมันหวานแบบไม่แห้งอ่ะ นะฮะ มันจะรู้สึกกินเข้าไปเหมือนกับ เปรี้ยวๆจืดๆแต่ก็ได้รสชาติของหม่อนเหมือนกันแต่ว่ารสชาติจะไม่กลมกล่อมเหมือนกับเรางดน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเก็บผล2วันหรือว่า3วันก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยงดน้ำเลยงดสัก3วันก็ได้งดเลยแล้วก็เริ่มเก็บผลแล้วลองทดลองชิมดูเลยนะครับว่าระหว่าง หม่อนที่เรางดน้ำกับหม่อนที่เราไม่งดน้ำเนี่ยในช่วงที่เราเก็บผลผลิตเนี่ย รสชาติเนี่ยจะแตกต่างกันเลย แตกต่างกันจริงๆแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นหม่อนสายพันธุ์ไหนลองดูก็แล้วกันนะครับไม่เชื่อนะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการปลูกหม่อนนะครับก่อนที่เราจะเก็บผลผลิตนะครับก่อนที่ผลผลิตจะสุก เนี่ย วันนี้นกกินแล้ว อันนี้มันเป็นหม่อนที่ ติดมากับอันนั้นเฉยๆนะฮะคือยังจริงๆแล้วยังไม่ได้ทำผล นะฮะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะเก็บผล ประมาณ3วัน งดน้ำเลย หวานกินหน่อยไหนก็หวาน หวานหมดเลย กินที่เขาไม่ห่อ ผลเล็กผลใหญ่ก็หวาน รสชาติดีมากอ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ทดลองทำกันดูกันแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อน้าหนวด นะครับเพราะว่าน้าหนวดก็เจอมันมากับความบังเอิญ ลองดูแล้วกัน แล้วท่านจะรู้ว่า ถ้าเรางดน้ำก่อนที่เราเก็บผลเนี่ย หม่อนของเราจะรสชาติอร่อยมากอ่ะวันนี้ น้าหนวดลาท่านไปก่อน นะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากช่องพี่ๆ นะฮะทั้งช่องต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลน ช่องพี่ต้อมนะครับ ไอดอลของพวกเรา นะฮะไปดูวิธีการปลูกพืชผัก ผลไม้ มะม่วงมะนาวมะเขือ ฟักแฟงแตงโมผักกงผักกาดต่างๆ วิธีการทำสารไล่แมลง วิธีการทำน้ำหมักชีวภาพไปได้เลยช่องนี้ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องพี่เอนะฮะ ปลูกพืชปลูกผักเหมือนกัน ปลูกผลไม้ ปลูกอย่างไรปลอดสารพิษ ปลูกอย่างไรให้คนปลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทานพืชผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีก็ต้องช่องนี้เลย นะครับก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ ส่วนใครที่ชอบฟังเพลงนะ ไปอีกช่องหนึ่งผมไปเจอไปอีกช่องละ ช่องพี่น้อย น้อยทำเกษตร นะฮะ ใช่ไหม เออ น่าจะถูกถ้าชื่อช่องผิดก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันช่องน้อยทำเกษตร พี่น้อยร้องเพลงเพราะมากนะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อยด้วยนะเพราะว่าพี่น้อยจะมาคอมเมนต์ช่องน้าหนวดเนี่ยคอมเมนต์แล้วก็มาพิมพ์เนื้อเพลงเพิ่มให้นะเพลงที่น้าหนวดร้องไม่เป็น <laughs> นะแล้วไปดูวิธีการปลูกอ้อย มีอ้อยโอ้โหอ้อยน่ากินมากเลยนะ ไปได้เลยนะฮะ ช่องน้อยทำเกษตร นะฮะอ่ะวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากมาย ทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันนะครับ คิดดีพูดดีทำดี และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้ว สวัสดีครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่ลูกอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวากิมิซึนีดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่กกชุดโกโกวาทำไมถึงเท่